สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา
ลูกละ 1,000 ครับ
ชาแนลนะคะ ลงสนามแล้วนะคะบิ๊ก
ได้ยินไหมครับหมู่หนึ่งต่อน้อยอัดฉีดลูกละ1,000 บาท นะครับ
บิ๊กเป็นผู้รักษาประตูนะคะ FC เสือกับมาเอาน้ำเขา
อยู่ไหนครับท่านสอบตน้อย อัดฉีดลูกละ1,000นะครับ ตอนนี้นักกีฬาทางหนองแวง
วังเยี่ยมนะคะเจอกับ
ลงวอร์มแล้ว
บ้านหนองแวงนะ FC จะเป็นคู่สุดท้ายนะคะ คู่สุดท้ายของวันนี้นะคะ เมื่อกี้ก็ ทีมผู้หญิงนะคะ วังเยี่ยมชนะไปนะคะ
ไอโฟนก็
2-0 นะคะ FC
เข้าฟากหมูกระทะอัดฉีดเหมือนกันถ้ายิงได้ ไอโฟนได้ลงกับเขาอยู่หรอ <laughs> ผมมาแซงๆครับไม่แน่เผื่ออาจจะมีใครเจ็บบาดเจ็บนะครับ เบอร์8ครับ ลูกชาย พี่เปียกครับลูกชายพันลงเปียก ให้กำลังใจลูกทีมหน่อย อันนี้วังเยี่ยมก็ วอร์มอยู่ด้านหลังประตู ทางทิศตะวันออกนะครับ วอร์มยืดเส้นยืดสาย นำทีมโดยนักการภารโรงบ้านวังเยี่ยมครับ โชคอรุณครับ พี่ตีบครับโชคอรุณ สิงห์ปลุก นะครับนำทีมพาประโยชน์นะครับไม่ได้อะไรก็อย่างน้อยก็ได้สุขภาพร่างกาย
เออมัน
นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ
ผู้หญิงมีแต่ผู้น้อยๆเด้
ฟุตบอลก็เป็นอาชีพนะครับฟุตบอลก็จะเป็นอาชีพเหมือนกัน อาชีพได้นะครับ เล่นฟุตบอลไทยลีกดิวิชั่น 3ดิวิชั่น 2ก็เงินเดือนไม่ต่ำ กว่าหมื่นสองหมื่นนะครับ สนุกด้วยได้เงินด้วยไม่ธรรมดานะครับดิวิชั่น 2ดิวิชั่น 1ไม่ต่ำแล้วยิ่งได้อยู่ทีมดังๆนะครับ ค่าตัวแพงนะครับ แถวบ้านเราก็มีอะคาเดมี่หลายอะคาเดมี่นะครับที่ส่ง บุตรหลาน เข้าไปนะครับ ก็ติดทีมชาติอยู่หลายคนนะครับ เล่นลีก 2ลีก 3เล่นลีก 1ก็หลายคน 3 เดือน 60,000 นะครับ อันตรายนะครับ ดังนั้น ก็ขอขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงใต้ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ บุตรหลานของพวกเราเยาวชนในเขต บริการในตำบลของเราได้มีโอกาส นะครับ แสดงความสามารถนะครับ แสดงออกในทางสร้างสรรค์ในทางที่มันถูกต้องนะครับ ไม่แน่นะครับ จะมี ทีมชาตินะครับในตำบลของเราไม่แน่นะครับในอนาคต นะครับ ดูหุ่นแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับเจชนาทิพย์ก็สูงไปถึง160นะครับ เด็กๆบ้านเรานี่ สูง100แล้ว อ๋ออยู่ด้านข้างครับ
โอ้ยกหลังโอ้ยคุณอ่ะ ดำแดงนะครับสำหรับวังเยี่ยม
วังเยี่ยม มาพร้อมแล้วตอนนี้สิงห์ดอนคลอยกำลังมาดูว่าฟอร์มจะเป็นยังไงวังเยี่ยมกับหนองแวงเพื่อนว่า เมื่อไหร่สิเจอกัน
เฮ้ยเวลา
อนาคตจะเจอกันตอนไหนครับ
เข้าบอล
28เจอกัน
สำหรับวังเยี่ยมนั้นวังเยี่ยมนั้นเวลาเข้าบอล
เจอกับพลสว่างหรือเปล่าครับ บอกนึกว่าเจอ ฮะ
อ๋อ
ถ้าประตูไปเปลี่ยนชุดอยู่ เอาถ้าประตูเจ้าน้อยสนะ
เป็นน้ำมาใส่ไว้ตะวันนี่เนาะ
ชุดทีมจริงๆครับหนองแวงปีนี้
โอ้บอลนี่ดูแลสนามใหม่เสาแม่งอยู่คุณครับ
นี่ก็จะเป็นทีมนักกีฬาทั้งสองทีมนะคะ FC
โอ้มาแล้วครับผู้รักษาประตูของเรามาแล้วนะครับ
จ้าเสียวสีไหนบ่
ผู้
มันหลายพวกจ้าเสียวสีไหน จ้าเสียวสีเขียวจ้าเสียวสีแดงสีดำ
เพื่อไปตัดกับทีมนะครับวังเยี่ยมนะครับ
เอาสีไหนครับ
บอก
รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่เป็นไร
ทีมเรื่องนี้บ่เคยพลาดนะ
วังเยี่ยมสีดำแดงนะ FC บ้านหนองแวงสีฟ้านะคะ
พอนั้นบ่เคยพลาดเลย ใส่ผิดทางครับใส่
มีคนที่ง่ายไปอยู่พูดเอง เอานะครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายนะครับวันนี้ฟุตบอลชายนะครับ สายเอนะครับหนองแวงหมู่หนึ่งพบกับ วังเยี่ยมนะครับ ขอเชิญนักกีฬา ทั้งสองทีมลงสู่สนามได้ณบัดนี้ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ สำหรับสอนตอนนี้นะครับเด็กปุ๊บวันนี้อาช ลูกเท่าไหร่เนาะ เมื่อสักครู่การฉีดแล้วนะครับ1,000 บาทนะครับสำหรับวอลเล่นะครับ ขอเชิญประธานนะครับผอ.ฟลิปนะครับรอสักครู่นะครับ ให้เป็นเกียรติสำหรับ นักฟุตบอลทั้งสองทีมคู่นี้นะครับ
ร้อนนะครับ
นักกีฬาทุกคนแถวตรง รบประธาน สัมผัสมือนะครับ
กีฬา ทำเลยครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านผลิตผอ.กองการศึกษาด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ หลังจากนี้ก็จะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป take photo นะครับทั้งสองทีม หนองแวง มาทั้งสองทีมครับถ่ายรูปครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
หนองแวงอยู่ด้านหน้าครับ วังเยี่ยมอยู่ด้านหลัง จัดครับจัดครับคุณครูบี้ครับจัดให้นักกีฬา
นั่งดีๆนะครับสำหรับนั่งทีมที่นั่ง
กรรมการครับด้านตรงกลางก็ได้ครับกรรมการครับเชิญครับ เชิญด้านข้างนะครับกรรมการ
นะครับ
ครับร่วมถ่ายรูปกับนักกีฬาครับ
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นั่งยองๆครับห้ามหักแป้งนะครับสำหรับทีมหนองแวง
พร้อมยังครับ พร้อมแล้วครับ กดไลค์นะครับยกโป้หน่อยครับ
ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะครับสำหรับท่านอาจารย์
ดูถ่ายรูปถ่ายรูป นักกีฬา
กรรมการก็ยกโป๊ะให้คะแนนแล้วนะครับตอนนี้
เตรียมลงสนามนะคะ FC โอ้แดดก็ร้อนมาก 37 องศานะคะ
นะครับ ว่าเข้าใจกันแล้ว
ตอนนี้นะคะ 4 โมงแลงแล้วพี่น้อง แต่ว่าอากาศยังร้อนนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ วังเยี่ยมกับ หนองแวงนะคะ ฮ้อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ
สำหรับผู้รักษาประตูทีมหนองแวงครับเพื่อแก้เคล็ดนะครับใส่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับผม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับผมเชิญ